ขั้นตอนการใช้เครื่องกลึงอย่างปลอดภัย ตรวจสอบสภาพเครื่องกลึงให้พร้อมก่อนใช้งาน และสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยให้เรียบร้อยก่อนเริ่มปฏิบัติงาน ใส่ชิ้นงานเข้าเครื่องกลึง และล็อกชิ้นงานให้มั่นคง กลึงชิ้นงานตามแบบที่กำหนดจนแล้วเสร็จ ปิดสวิตช์และนำชิ้นงานออกจากเครื่องกลึง ทำความสะอาดและจัดเก็บเศษวัสดุบริเวณเครื่องกลึงให้เรียบร้อยทุกครั้งหลังเสร็จงาน
ค่ะและจากวีดิทัศน์ที่ทุกท่านได้ชมจบไปแล้วนั้นนะคะทุกๆท่านก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าการทำงานอย่างมีขั้นตอนนั้นมีประโยชน์อย่างมากในแง่ของการทำงานการบริหารงานและการเพิ่มผลผลิตให้แก่บริษัทอีกทั้งยังช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการทำงานได้อีกด้วยค่ะ และทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะถ้าเกิดว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับที่ทางโรงงานได้วางเอาไว้แล้วเนี่ยดิฉันรับประกันได้เลยค่ะว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการทำงานเลยค่ะและวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาในการอบรมค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นไหมได้ความรู้เยอะมากนะวันนี้เออต้องระวังอ่ะต้องระวัง
มันก็จริงอย่างเขาว่าจริงนะพี่เออใช่อ๋อเอ๊ะจริงๆแล้วแผนกของเราเนี่ยมันก็มีป้ายขั้นตอนการทำงานติดไว้อยู่นะครับพี่ปื๊ด
ใช่
เห็นที่ผมต้องใส่ใจกับไอ้ป้ายพวกนี้หน่อยสละ
ถูก
เพราะไม่อยากเจ็บตัวเหมือนพี่ปื๊ดเห็นว่าอะไรเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลทุกที
นี่
โอ้
ไอ้นี่ชมหรือด่าเนี่ย
ชมพี่คิดมาก
เออนี่พวกแกเห็นฉันหล่อๆอย่างนี้นะรู้ไหมความจริงแล้วเนี่ยฉันเป็นคนทำงานตามขั้นตอนทุกกระเบียดนิ้วเลยนะเว้ย
ใช่ครับพี่ผมเชื่อพี่ปืนของผมอยู่แล้ว
เออนี่พูดจาดีมีเหตุผล
ใช่ไหม
เออเออเห็นไหมงานนี้มีแต่คำชมว่าฮะ
พี่เฟิร์สพี่ปื๊ดลืมปิดเครื่องก่อนไปประชุมหรือเปล่าครับ
อะไร เครื่องเครื่อง
ยังอยู่นี่เลยพี่
เออจริงๆด้วยเว้ย
โอ้ย เจ๊งเลยเจ๊ง
เสียหมดเลย
ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงาน แม้ไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บ แต่ก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหายได้เช่นกัน